ครับเมื่อวานนี้ที่พัทยาเนี่ยมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ
เราเห็นข่าวตอนแรกตกใจมากถ้าเป็นเรื่องจริงต้องรีบตามหาและให้ความช่วยเหลือ
ใช่
มีผู้ใช้ Facebook โพสต์ภาพหญิงสาวเปลือยกาย ตามร่างกายมีร่องรอยฟกช้ำครับทั้งที่แขนและที่ต้นขา มีการระบุข้อความว่าภรรยาของผมโดนทำร้ายโดนบังคับข่มขืนรุมโทรมมาหลายวัน มิหนำซ้ำพวกมันยังอัดคลิปขู่ประจาน พอมารู้เรื่องก็ตอนที่สังเกตเห็นรอยฟกช้ำตามร่างกายและด้วยความเคารพนะครับ มีเลือดไหลออกมาจากอวัยวะเพศของภรรยา อยากให้สื่อช่วยด้วยเพราะเขากับภรรยาไม่มีอะไรจะเสียแล้วจัดการกับกลุ่มนี้ให้หน่อยระบุเป็นผู้มีอิทธิพลอีก คือพอเห็นสภาพเนี่ยโอ้โหแน่นอนครับ
ค่ะ
คนในโลกออนไลน์พอเห็นช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์ แล้วเรื่องก็ไปถึงโรงพักเมืองพัทยา ทันทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับข้อมูลนะครับก็ติดต่อกลับไปที่ผู้โพสต์ ทางผู้กำกับโรงพักเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีพันตำรวจเอกเขมรินทร์พิสมัยบอกว่าได้พูดคุยผ่านทางโทรศัพท์มือถือกับผู้โพสต์แล้ว ผู้โพสต์เนี่ยก็ยังยืนยันว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแต่ยังไม่ได้มาแจ้งความเนื่องจากภรรยาบาดเจ็บและหวาดกลัวมีอาการหวาดผวา ทีนี้ตำรวจก็ใช้วิธีขอความร่วมมือผู้โพสต์ซึ่งผู้โพสต์เนี่ยระบุว่าตัวเองเป็นสามี
ค่ะ
ให้มาให้ข้อมูลก่อนได้ไหมเพื่อจะได้ช่วยกันตามหาคนร้ายจะได้มีประโยชน์ต่อรูปคดียิ่งมาไวยิ่งดี ก็เลยมีการนัดหมาย ปรากฏต่อมาผู้โพสต์ไม่มาตามนัด แล้วก็มีการสลับสับเปลี่ยนจุดให้ข้อมูลถึง3ครั้ง จนสุดท้ายไม่สามารถติดต่อกับผู้โพสต์ได้ พอกลับเข้าไปดูใน Facebook ของผู้โพสต์ก็พบว่าข้อความถูกลบออกไป ทีนี้ตำรวจแปลกใจครับอ้าว ทำไมลบข้อความแล้วเอาติดต่อไม่ได้แล้วจะช่วยอย่างไร เมื่อคืนนี้5 ทุ่มคุณผู้ชมฮะ หญิงวัย 43 ปีระบุว่าเป็นแม่ของผู้โพสต์ พาลูกชายมาฮะ มาพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ มากราบขอโทษตำรวจครับ
อืม
บอกลูกชายมีอาการทางประสาท
โอ้
อยู่ระหว่างการรักษาตัวต้องกินยาแต่หลังๆไม่ชอบกินยา พร่องยาไปก็เลยมีอาการต่างๆนานาคิดไปเองสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาเอง
ค่ะ
แล้วก็ไปโพสต์ครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่มีเรื่องจริงเลยจ้า
ครับคือไม่ได้เกิดขึ้นจริง
น้อง จ้า
ครับแล้วตัวน้องเขาเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
อ๋อตอนนี้ช่วงนี้น้องยังรักษาตัวอยู่น้องมีอาการทางประสาทอยู่จ้ะ
ครับ
ตอนนี้ยังอยู่ช่วงรักษาอยู่ตอนน้องอ่ะหยุดยาไป1 เดือนนะจ้ะ
อืมหยุดยาไป
จ้ะเขาไม่กินนะคะ
ก็เลยทำให้เขาไปโพสต์ที่ผิดพลาดไป
ค่ะ ค่ะ แม่ขอโทษจริงๆค่ะที่ลูกชายแม่โพสต์ไปอย่างนี้แม่ขอโทษสังคมจริงๆค่ะแม่เสียใจจริงๆค่ะ
คุณแม่มากราบขอโทษครับเนี่ยฮะแล้วก็เอาหยูกเอายามาให้ดูว่าแกขาดยาจริงๆอย่างนู้นอย่างนี้แต่คำถามคือ แต่มันมีรอยช้ำที่ตัวผู้หญิงนี่
อืม
แล้วภาพเหล่านั้นมาได้อย่างไรเพจแหม่มโพธิ์ดำออกมาสรุปเหตุการณ์นะครับโดยขึ้นหัวเรื่องว่ามันกลายเป็นเรื่องโอละพ่อไปแล้ว สืบจากเพื่อนของผู้โพสต์ทำให้รู้ว่าคนที่ทำร้ายร่างกายจริงๆก็คือสามีนั่นแหละที่เป็นคนโพสต์ผู้ชายนั่นแหละที่เป็นคนทำ เพื่อนของผู้บาดเจ็บบอกว่าแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะผู้ชายเนี่ยลงมือทำร้ายผู้หญิงมาแล้วหลายครั้งแต่สุดท้ายเขากลับไปดีกัน
ค่ะ
แม่ฝ่ายหญิงก็ไม่คิดจะเอาเรื่องเพราะพอติดต่อไปที่ตำรวจตำรวจบอกว่าฝ่ายชายเขามีบัตรจิตเวชมันก็เลยเอาความยาก อ้าวและประกอบกับแม่ผู้หญิงเป็นคนจิตใจดี
โอ้
อุ้ยแต่ผู้หญิงสภาพ
โดนหนักค่ะ
ทีนี้พอเราเข้าไปตรวจสอบในคอมเมนต์ของเพจแหม่มโพธิ์ดำก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์นะครับระบุว่าตัวเองเป็นเพื่อนของฝ่ายหญิงให้ข้อมูลว่าเพื่อนไม่ได้ถูกรุมโทรมฝ่ายชายเป็นคนทำใช้ไม้กวาดตี อีกอย่างฝ่ายชายเล่นยาจนหลอนแถมยังป่วยจิตเวชต้องกินยา ตอนนี้ฝ่ายหญิงปลอดภัยอยู่ในความดูแลของครอบครัว
ค่ะ
เมื่อวานนี้โอ้เป็นเรื่องทั้งวันจริงๆนะฮะตามกันเราเองก็ช่วยกันตามนะ
โอ้ คือเห็นภาพแล้วมันก็น่าตกใจจริงๆอะค่ะ
ประกอบกับคำบรรยายที่บอกมีเลือดออกและเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลจะบังคับเอาเงินเอานู่นเอานี่แล้วรุมโทรมข่มขืน
เออ เนี่ย
สุดท้ายโอละพ่อครับ
ค่ะ